ก็จะมีสี่รูนี่ครับสี่รู หนึ่งละแบ่งนะครับ
ดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดดู น้ำยา กระตุ้น นะครับทำให้ไม้กฤษณา มีสารเรซินสารทรีดอม หรือเราเรียกกันว่า agar oil ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยก็เรียกน้ำมันกฤษณานั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นสารของนำเข้าลิขสิทธิ์โดยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับนำเข้าโดยบริษัทหงมู่เนาะ การทำสารมีหลายสูตรมีหลายแบบ การทำมีหลายเทคนิคนะครับ สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีมามีหลายเทคนิคที่ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ สว่าน เจาะเข้าไปลำต้น แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแช่น้ำยาเอาไว้แล้วก็แทงเข้าไป อันนั้นก็มี หรือจะเป็นการเจาะแล้วก็ใส่ ขวดที่ปลายแหลมๆคล้ายๆ ขวดซอสที่เราไปอ่า เอ็ม เค อะนะ หรือว่า เค เอฟ ซี เอาขวดซอสแหลมๆแทงเข้าไป อ่าแต่หลายๆครั้งถ้ามันหนักมันก็จะหักตกลงมาเนาะ อ่าเราก็ออกแบบมาของสูตรของเราก็จะเป็นถุงน้ำเกลือแบบนี้นะครับเป็นถุงอย่างนี้อ่าใช้สว่านเจาะแล้วก็เอาเข็มเขาแทงเข้าไปแล้วก็ห้อยแขวนเอาไว้ง่ายกว่า สะดวกกว่านะครับเนาะ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับเนาะ จะ ง่ายกว่าสะดวกกว่าแล้วก็ ขั้นตอนอ่าไม่ค่อยเยอะนะครับขั้นตอน สบายง่ายๆแค่ เจาะ รอบๆโคนต้นแล้วก็ใส่เลยนะครับทำให้โครงสร้างเขา ไม่เสียหายนะครับเวลาพายุมาฝนมาลมมาเนี่ยมันก็จะ โอเคนะครับต้นไม้ไม่หักโค่นง่ายนะครับ แล้วที่สำคัญน้ำยาของเราเป็นสูตรที่ว่า เข้าแก่นไวนะครับใช้เวลาแค่ปีหกเดือน ถึงสองปีก็ตัดไม้กฤษณา ขายได้เลยนะครับ จริงๆแล้วไม้กฤษณานี้ไม่มีแก่นนะครับไม่มีแก่นจะใช้กับคำว่าแก่นก็คงไม่ได้นะครับ ธรรมชาติของเขาไม่มีแก่นแต่ ไม้กฤษณาจะเกิดปฏิกิริยา สร้างสารมาเมื่อต่อเมื่อต้นเขาโดนการ เจาะไม่ว่าจะเป็นด้วง ด้วงปากแข็งนกเอยอะไรมาเจาะลำต้นเขา นะครับเขาจะขับสารออกมาเป็นการแอนติบอดี ให้ต้นเขาขับสารออกมาเพื่อที่จะรักษาลำต้น สารตัวนั้นอ่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ มีความหอมนะครับ มีความหอมหอมมากๆเลย แล้วก็มีราคาแพงนะครับ ทีนี้น้ำยาเรา พร้อมแล้วครับ นี่เตรียมส่งมาครับมาแบบนี้เลยครับ สดๆใหม่ๆนะครับ ถ้าใครซื้อไว้แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เนี่ยจะเก็บไว้ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนะครับ ไม่ควรเกินนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อมันจะเสื่อมคุณภาพ เราอยากให้พี่น้องเกษตรกรทดลองใช้ดูนะครับผม เนาะ ไม่แพงครับลิตรละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ช่วงนี้ผมจัดโปรอยู่นะฮะ อ่าสิบลิตรหรือว่าสิบ สิบถุงนี่นะฮะ ห้าพันบาทนะครับ อ่ามาละ โอเค โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนครับ นี่ครับ เราเตรียมส่งออเดอร์ครับ การันตีฮะ ออเดอร์ อ่า แต่ละเดือนก็จะประมาณสามลังถึงสี่ลังแบบนี้ครับ